พี่ครับโปสการ์ดไหมครับ
โปสการ์ดค่ะจากรายการต้นศิลปะค่ะ
เรามาทำภารกิจขายโปสการ์ดนะครับ
ค่ะ
สนใจไหมครับใบละยี่สิบบาทเอง
ก๊อปปี้นะคะ
ค่ะใช่ พี่อาจจะไม่รู้นะคะ แต่ว่าเพิ่งถ่ายกันสดๆวันนี้นะคะ
ถ่ายเสร็จบ่ายนี้ล้างเย็นนี้ถ่ายขายตอนนี้เลยครับ
สำหรับพี่พิเศษค่ะ รูปละสองร้อยเท่านั้นค่ะ
ล้อเล่นครับยี่สิบบาท
ภาษาอังกฤษให้ฟังก่อน
What do you want is a postcard? One one postcard is a twenty baht. Yeah.
Twenty อะไร
สุดท้ายไปดู
Two hundred
Three by is a last price. What do you want? แน่โอเค
นี่อันนี้เป็นสามใบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับที่จะมาขายตรงนี้จะมีอีกก็คือที่ศิลปินเลือกฝั่งแกลเลอรี่ทางฝั่งนู้น
อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มฮะ ตรงร้านเราอยู่ตรงใต้แกลเลอรี่ฮะ
อ่า
พี่สนใจรูปไหนไหมครับ
เหมาหมดเลยก็ได้ครับ
ไหนนี่ใครถ่ายคะ
อันนี้ใครถ่าย
อันนี้สอนถ่าย
ถ่ายเหรอ
คน
คนนี้
ไม่อยู่ครับ
กดดันมากนะคะ
ย้ายไปอีกทีมหนึ่ง
เขาพยายามกับในการถ่ายรูปมากเลยค่ะ
ค่ะ
กว่าลิงจะนั่งท่านี้ได้มันนานนะครับ
นานแค่ไหน
ให้
สองชั่วโมง
ความหมายคือ
มองลิงเป็นชั่วโมง
ความหมายคือนะคะ
Two how is a monkey is sit in the sand? Yes.
เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบบาทครับ
แถม
ครับผม ขอบคุณครับ
แหมสนุกสนานกันใหญ่ คนซื้อเยอะขนาดนี้ งานนี้ท่าทางจะขายหมดเกลี้ยงแน่ ๆ เลย
สวัสดีครับก่อนนะ ร่วมทำบุญกับรายการต้นศิลปะไหมครับ ตอนนี้เรากำลังทำภารกิจกันอยู่ แข่งศิลปินคือโจทย์วันนี้ก็คือขายโปสเตอร์ ก็คือต่างคนต่างไปขายโปสเตอร์โปสการ์ด
เหลือสิบคนสุดท้ายของประเทศไทยนะครับ
เอาสวยๆนะฟัง
ซื้อไปรับรองว่าไม่ไม่
ไม่ผิดหวัง
ครับ
เพราะเรามีอนาคต
เพราะว่าวันข้างหน้ามันมันเพิ่มอาจจะเพิ่มก็ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
รายได้เอาไปทำบุญด้วย ขอให้สวยๆ
สวยอยู่แล้วไง
ขอเชิญญาติโยมทุกคนเข้ามาทำบุญในที่นี้
เดินเข้ามาเร็วๆน้องสอน
วันนี้พวกเราทุกคนผู้เข้าแข่งขันรายการต้นศิลปะ ก็ได้ร่วมมือร่วมใจหาปัจจัยนี้มาถวาย กับวัดก็หวังว่า ปัจจัยที่นำมาถวายครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อวัดไม่มากก็น้อย เป็นยังไงมั่งมิ้นวันนี้
ก็มีความสุขดีได้ ขายงานแล้วก็เงินมาทำบุญ
สนุกปะ
ก็มันดี
เหนื่อยไหม
คงจะเหนื่อยบ้างแหละแหมป๋าก็เหนื่อยไหมล่ะ
ดีดีดีสนุกดี ก็ เงินบริจาคในครั้งนี้ครับก็พวกเราทั้งสิบคนก็ได้ร่วมมือลงน้ำพักน้ำแรงหาเงินมาเพื่อบริจาค กับวัดนี้จริงๆนะครับก็ คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ดีใจมากที่ ได้ หาเงินเข้าวัดด้วยแรงของตัวเองจริงๆเนาะ
ใช่ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาทำบุญร่วมกันด้วย
จากความห่างของคะแนนที่เหลือเพียงน้อยนิด กับภารกิจสุดหินอีกเพียงสองภารกิจเท่านั้น การเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งศิลปะครั้งใหม่กำลังดำเนินต่อไป สุดท้ายใครจะคว้าเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทไปครอง ต้องติดตามและเอาใจช่วยพวกเขากันนะครับ
เป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่เราสิบคนจะทำงานศิลปะยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะยังไม่มีภาพที่ใหญ่ขนาดนี้
รู้สึกลำบากใจ เพราะว่าขนาดมันใหญ่
วันนี้ทุกคนตอบด้วยคำเดียวกันว่าเหนื่อยเหมือนกันหมดเลย